ก็วันนี้เป็นวันประกาศผลของงาน OIC InsurTech Award สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นการคัดเลือก สิบ ทีมสุดท้าย ซึ่งจะมี สอง กลุ่มนะกลุ่มแรกก็คือจะเป็นกลุ่มของ นักศึกษา ห้า ทีมก็มาชิงรางวัลกัน อีกกลุ่มนึงก็จะเป็นกลุ่มของประชาชนทั่วไป ก็อีก ห้า ทีมมาชิง ก็มีการนำเอาผู้ที่ชนะที่มีการคัดเลือก สิบ ทีมสุดท้าย เอามานำเสนอต่อคณะกรรมการ ซึ่งคณะกรรมการก็มีทั้งในส่วนของจากสำนักงานคปภ.มีจากในส่วนของสมาคมฟินเทค สมาคมประกันชีวิต สมาคมประกันวินาศภัยไทย ได้มาพิจารณา นะอย่าง ละเอียดรอบคอบการให้คะแนนเราก็ใช้ การให้คะแนนทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ผลก็ปรากฏว่า ประเภทนักศึกษานะครับ ทีมที่ชนะเลิศอันดับหนึ่งก็คือทีม เอ็น วาย ซี ซึ่งเป็นทีมที่นำเสนอเกี่ยวกับการเชื่อม อุปกรณ์ ไอ โอ ที เพื่อทำให้บ้านเป็นสมาร์ทโฟน เชื่อมกับเรื่องของประกันภัยได้ดีขึ้น ในส่วนของประเภทประชาชนทั่วไป ทีมที่ชนะการประกวดอันดับหนึ่งก็คือทีมโซต้าซึ่งอันนี้น่าสนใจก็เป็นการนำเอา แอปมือถือสามารถสร้างภาพสามมิติได้ของรถยนต์แต่ละคันนะครับ ใช้เพียงกล้องของโทรศัพท์มือถือในการถ่ายภาพรถ อันนี้ก็จะเป็น ตัวแอปพลิเคชันก็จะได้ มีโครงสร้างรถที่ชัดเจนบันทึกภาพ สาม ดี ของรถก่อนการรับประกัน อันนี้น่าสนใจก็มีการเปรียบเทียบ ภาพ สาม มิติก่อนและหลังได้ชัดเจน ก็ไปเชื่อมกับในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน เอ ไอ ก็จะสามารถทราบข้อมูล เวลาเรื่องของการที่จะเคลมประกันนะครับ ก็ป้องกันเรื่องของการฉ้อฉลเรื่องการประกันภัยนะครับ เราที่เราดูนะก็คือน้องๆไม่ว่าจะเป็น ทีมในส่วนของประเภทนักศึกษา และก็จากทีมของประชาชนทั่วไปเนี่ยปีนี้ก็มีพัฒนาการน่าสนใจ มีแนวคิดใหม่ๆ ข้อมูลต่างๆเนี่ย เราก็จะนำเอาไปต่อยอดนะครับ แล้วก็รวมทั้งเชิญชวนน้องๆที่เป็นสตาร์ทอัพ Tech Startup ที่เขามีความสนใจที่จะมาร่วมกับเรา ก็จะใช้ในส่วนของศูนย์ ซี ไอ ที เพื่อจะสร้างองค์ความรู้ทางด้านของ InsurTech แล้วก็ขยายผลต่อไป ปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยเราจะปรับงานสัปดาห์ประกันภัยให้เป็นงาน InsurTech Fair โดยเริ่มปีหน้าเป็นครั้งแรก แล้วก็จะจัดต่อไปเพื่อจะดึง โน้ตฮาวต่างๆ จากเรื่องของ InsurTech เนี่ยทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ เราก็จะได้นำต่อยอดเพื่อที่จะนำเอาการพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆ ทางด้านของนวัตกรรมเทคโนโลยีประกันภัยให้มีความแพร่หลาย และก็ทำให้ประเทศไทยนั้นสามารถที่จะเป็นศูนย์ของ InsurTech Startup ในภูมิภาคอาเซียนได้ครับ